สวัสดีโซเชียลและเพื่อนๆชาว Facebook นะ เนี่ย ก็จะมาระบายความในใจ เออ กูไม่สวยอะ แต่แบบว่ามันน่าปะก็แบบ ไม่ได้อยากได้ไลค์นะ แต่อยากให้ทุกคนเห็นใจ กูอยากมีเพื่อน กูอยากมีแฟน แต่แบบ ด้วยหน้าตาของกูเนี่ยขนาดกูแต่งหน้าแล้วเนี่ย ดูดิ ยังดูไม่ได้เลยอะ นี่ถ้าไม่ใช้โปรแกรมนี่คือกูยิ่งกว่าศพอีกอะ ก็อยากให้ทุกคนนะช่วยกันเป็นกำลังใจ กูอยากไปรายการ Let Me In มากเลย กูอยากสวย กูอยากไปเกาหลีป้ากลับมากูจะได้เป๊ะเวอร์อะไรอย่างเงี้ย ก็ กูน่าสงสารนะ ไม่มีใครรักเลยอะโดนทิ้งตลอด ก็ ไม่รู้จะพูดไงอะมันซึ้งอะชีวิตรันทดมาก เพื่อนก็ไม่คบ เข้าสังคมกับใครไม่ได้ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะ เดี๋ยว ถ้ากำลังใจเยอะนะ เดี๋ยวสมัคร Let Me In เลยแล้วกลับมานี่สวยเป๊ะเวอร์เลยอะโอเคป่ะ บ๊ายบาย